ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันคำตอบเป็นบวก ถ้าเครื่องหมายต่างกันคำตอบเป็นลบ ทีนี้เวลานักเรียนเจอโจทย์ ให้นักเรียนสังเกตเลย ถ้าโจทย์มันเป็นเรื่องของการบวกลบคูณหารจำนวนเต็ม โจทย์มักจะมีวงเล็บมาให้เยอะๆ อาจจะมีทั้งวงเล็บเล็กวงเล็บใหญ่วงเล็บปีกกา ให้นักเรียนคิดในเครื่องหมายวงเล็บเล็กก่อน ถัดจากนั้นค่อยไปทำวงเล็บปีกกา แล้วค่อยทำวงเล็บใหญ่ ตัวอย่างเช่นโจทย์ข้อนี้เลยนะคะ เห็นวงเล็บอย่าเพิ่งงงค่ะ เลือกวงเล็บเล็กก่อนค่ะ ดูตรงสีเขียวนี่นะคะ ครูบอกแล้วว่าถ้าเมื่อไหร่เป็นผลลบของจำนวนเต็มลบ ให้เปลี่ยนเป็นบวกเลย เพราะฉะนั้นลบกับลบแปดตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นบวกแปดไปเลย ถัดจากนั้นทำตามวงเล็บปีกกา ก็คือแถบสีเหลืองนี่ ลบสามบวกสิบเอ็ดบวกแปดได้สิบหก แล้วมาทำในแถบสีฟ้า ลบหกบวกสามบวกสิบเอ็ดได้แปด สิบหกหารแปดได้สอง ค่อยเอามาคูณกับลบห้า โดยเอาตัวเลขมาคูณกันก่อน สองคูณห้าได้สิบ แล้วค่อยสังเกต สองกับห้าเครื่องหมายต่างกัน ผลลัพธ์เป็นลบ คำตอบคือลบสิบ